วันนี้วันที่ 5 สิงหาคม 2568 แม่ทัพภาคที่ 2 ตรวจเยี่ยมทหารไทยบนภูมะเขือ ย้ำกำลังพลต้องไม่ประมาทปกป้องอธิปไตย พร้อมร่วมร้องเพลงชาติดังกระหึ่มเวลา 17:00 น. วันที่ 5 สิงหาคมพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ลงพื้นที่ หน่วยเฉพาะกิจที่ 1 กองกำลังสุรนารี พื้นที่ภูมะเขือ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษได้ทำการลาดตระเวนตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจแก่กำลังพลที่วางกำลังฐานปฏิบัติการทั้งนี้มีพระสงฆ์จำนวน 3 รูปที่อยู่วัดบริเวณใกล้เคียงได้มารอแม่ทัพภาคที่ 2 เพื่อมอบวัตถุมงคลและให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมให้พรกำลังพลทุกนายให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ จากนั้นแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่ภูมะเขือ โดยเน้นย้ำให้อยู่ในความไม่ประมาทให้ปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติด้วยความปลอดภัย และให้ดูแลสุขภาพให้ดี นี่คือสภาพบนภูมะเขือ จำได้ไหมพี่น้องมันคืออะไร เสาสัญญาณโทรศัพท์หลายวันก่อนก็ ระเบิดทิ้งเลยตอนนี้ก็เหลือแต่ซากบนภูมะเขือสภาพณปัจจุบันนี้กองกำลังทหารไทยควบคุมพื้นที่มันเป็นเขตชายแดนพอดี ของเรามันอยู่บนหน้าผา สุดเขตแดนพอดีเลยแต่ก่อนเขมรมันก็ขึ้นมาตั้งทัพตั้งฐานตั้งค่ายอยู่บนจุดนี้บริเวณนี้แต่ปัจจุบันนี้มันขึ้นมาไม่ได้แล้วถ้ามันขึ้นมามันก็ต้องมาเจอของดีซึ่งปัจจุบันนี้ธงชาติไทยโบกสะบัดบนภูมะเขืออย่าง เด่นสง่าก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่ง ที่สามารถขับไล่เขมรให้มันพ้นไปจากแผ่นดินไทยก็ขอให้กำลังใจทหารไทยทุกนาย ที่ปฏิบัติหน้าที่ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกนายซึ่งวันนี้วันที่ 5 สิงหาคม 2568 แม่ทัพนำพาขึ้นมาเปลี่ยนธงชาติให้ใหม่ พร้อมร้องเพลงชาติดังกึกก้องบนภูมะเขืออย่างภาคภูมิใจ
ไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยในล้วนไม้รักสมัคร ที่ ไทยรักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาด เอกราชจากไทยใต้คงที สละเลือดทุกอย่างชาติ เติมประเทศไทยทวีชัยชโย มือลง
รอยแดงครับพี่ ครับ